ส่วนของโรงพยาบาลเคียนซานะครับงานการแพทย์แผนไทยนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งของศูนย์ชีวาภิบาลนะครับมีการคัดเลือกยาสมุนไพรมาใช้สำหรับการดูแลผู้ป่วยแบบประคับประคองนะครับในส่วนของยาสมุนไพรนะครับเราก็มีแนวทางสองอันนะครับก็คือในส่วนของน้ำมันกัญชาแล้วก็ยาที่มีส่วนผสมของกัญชานะครับ
สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสุราษฎร์ธานี ขอเชิญร่วมงานมหกรรมเมืองสมุนไพรจังหวัดสุราษฎร์ธานี พบกับการแสดงและจำหน่ายสินค้าผลิตภัณฑ์สมุนไพร การให้บริการสุขภาพด้วยศาสตร์การแพทย์แผนไทย สมุนไพรไทย และการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ ร่วมชมนิทรรศการจากหลายหน่วยงาน และร่วมรับของที่ระลึกพร้อมเปิดเวทีเสวนาเมืองสมุนไพรโดยผู้เชี่ยวชาญ
เราได้มีการจัดกิจกรรมมหกรรมสมุนไพรขึ้นในจังหวัดสุราษฎร์ธานี เพื่อส่งเสริมเกี่ยวกับสมุนไพรแบบครบวงจร ตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำเชิญชวนครับพี่น้องชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีและจังหวัดใกล้เคียง ร่วมงานมหกรรมสมุนไพรของจังหวัดสุราษฎร์ธานีปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ
ร่วมพิธีเปิดมหกรรมครั้งยิ่งใหญ่ เมืองสมุนไพรจังหวัดสุราษฎร์ธานี ระหว่างวันที่ สามถึงสี่ สิงหาคมนี้ สุราษฎร์ธานีฮอลล์ชั้น สี่ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลสุราษฎร์ธานี อย่าลืมมาเจอกันนะครับ